รวมรถมือสอง jk สวัสดีค่ะ สายอึดทนทานนะคะ รุ่นนี้ค่ะไม่พลาดเลยทีเดียว กับความทนทานนะคะ รถ Toyota Altis ค่ะ รถยนต์ปี ศูนย์สอง เกียร์ออโต้นะคะ ล้อแม็กสวยครบชุดเลยค่ะ ยางก็ยังดีทั้งสี่เส้นนะคะ ราคา หกหมื่นห้าพัน บาทค่ะ สภาพอยู่ในสภาพที่พร้อมขับขี่ได้วิ่งได้นะคะ ใช้งานได้ปกติประมาณนั้นนะคะ รถขับขี่ดีค่ะ เล่มเอกสารพร้อมโอนนะคะ แต่ท่านก็ต้องเอาไปโอนกันเองนะคะ เพราะเป็นชุดโอนลอยค่ะ รถยนต์เกียร์ออโต้นะคะ ใช้งานได้ดีค่ะ ภายในเป็นเบาะหนังกระจกขึ้นลงเป็นไฟฟ้านะคะ Toyota Altis ปี ศูนย์สอง อายุจะเยอะหน่อยค่ะ แต่ก็ยังวิ่งได้กันแดดกันฝนกันลมกันได้นะคะ ใส่สัมภาระก็ได้เยอะค่ะ เห็นคันเล็กๆอย่างนี้ไม่คับแคบนะคะ กว้างนั่งสบายเลยค่ะตัวจริงนะคะ สนใจคันนี้ หกหมื่นห้าพัน บาทพร้อมโอนค่ะ รถอยู่ที่สันทรายจังหวัดเชียงใหม่ ท่านสนใจท่านสามารถคุยเจรจากับผู้ขายได้เลยนะคะ เพราะจะมีเบอร์โทรใส่ไว้ให้ตรงใต้คลิปนี้เลยนะคะ หาไม่เจอทำอย่างไร หาคำว่าเพิ่มเติมค่ะ บริเวณชื่อคลิปนะคะ จะมีอยู่แถวๆนั้นนะคะ ให้ท่านกดเข้าไปค่ะ รายละเอียดต่างๆจะได้เด้งขึ้นมาให้ท่านได้อ่านกันนะคะ สำหรับวันนี้ admin ต้องลาไปก่อนแล้วนะคะ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนหน้าช่องด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ